แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาปัญหาของลาวเนี่ยรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ไม่เพียงแค่ราคาแพงมากเท่านั้น แต่ขาดแคลนถึงขั้นวิกฤตนะคะ คุณ Saolak Chak
ใช่ค่ะ ถ้าไปดูราคาน้ำมันในลาวตอนนี้แพงไม่แพ้เมืองไทยเลยนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากปัญหาน้ำมันแพงแล้วเนี่ยลาวก็ยังมีปัญหาเงินเฟ้อแล้วก็เงินกีบอ่อนค่าอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาน้ำมันขาดแคลนในลาวนะคะ ก็เลยทำให้ในช่วงนี้ค่ะ มีคนจากฝั่งลาวเนี่ยขับรถเข้ามาเติมน้ำมันในไทยมากขึ้น จนทำให้สถานีบริการน้ำมันในจังหวัดชายแดนของไทยนั้นคึกคักมากเป็นพิเศษค่ะ ประชาชนจากฝั่งลาวนะคะ ส่วนใหญ่มาจากนครหลวงเวียงจันทร์เดินทางมาเติมน้ำมันในจังหวัดหนองคายเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างที่นี่นะคะ สถานีบริการน้ำมันบนถนนเลี่ยงเมืองหนองคายเวียงจันทร์ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองหนองคายค่ะ แน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกเติมน้ำมันเต็มถังทั้งเบนซินและดีเซล รถของชาวลาวที่มาเติมน้ำมันมีทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลรถตู้รถบรรทุกขนาดเล็ก จากการสอบถามชาวลาวที่มาเติมน้ำมันนะคะ เขาบอกว่าราคาน้ำมันที่ขายในนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะคะ ถ้าเป็นน้ำมันเบนซินพิเศษเนี่ยอยู่ที่ลิตรละ 23,000 กีบหรือลิตรละ 52 บาท 82 สตางค์น้ำมันเบนซินธรรมดานะคะ ลิตรละ 18,500 กีบหรือ 41 บาท ส่วนน้ำมันดีเซลค่ะ ลิตรละ 18,160 กีบหรือ 40 บาท 35 สตางค์ค่ะ ชาวลาวส่วนใหญ่บอกว่าเข้ามาทำธุระแล้วก็มาท่องเที่ยวในไทยนะคะ ก่อนกลับเนี่ยก็จะแวะเติมน้ำมันเต็มถัง และขับกลับไปใช้ที่ลาวได้ทั้งสัปดาห์ และพอน้ำมันหมดเนี่ยก็จะกลับมาเติมที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งอยู่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์เพียง 25 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ลาวนะคะนำเข้าเชื้อเพลิงจากประเทศไทยเป็นหลักค่ะ รองลงมาก็เป็นเวียดนามและจีน ซึ่งไปดูตัวเลขนะคะในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ค่ะ มูลค่าการนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยนะคะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าการนำเข้าประมาณ 6,500 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย ลาวต้องจ่ายมากขึ้นนะคะ มูลค่าการนำเข้าเพิ่มเป็น 1,943 ล้านบาทค่ะ ราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับเงินกีบอ่อนค่า และเงินสำรองระหว่างประเทศก็น้อย ปัจจัยทั้งหมดนี้ค่ะทำให้ตอนนี้นะคะลาวเนี่ยนำเข้าน้ำมันได้แค่ 20 ล้านลิตรต่อเดือน ทั้งที่ความต้องการใช้งานในประเทศอยู่ที่ 120 ล้านลิตรต่อเดือนด้วยกันนะคะ และก็เงินกีบของลาวนั้นอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ต้นปีที่ผ่านมานะคะ เงิน 1 บาทนะคะแลกเงินกีบได้ประมาณ 333 กีบ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ปรับขึ้นมาเป็น 387 กีบ แม้ว่าสถานการณ์ในลาวอาจจะดูน่ากังวลนะคะ จนบางคนเนี่ยเกรงว่าลาวอาจจะเกิดเหตุจราจรเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในศรีลังกา แต่ว่าอาจารย์ปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่าสถานการณ์ของลาวนั้นไม่เหมือนศรีลังกาค่ะ เพราะว่า <coughs> ลาวนั้นมีรายได้เข้าประเทศอย่างสม่ำเสมอจากการขายไฟฟ้า และเชื่อว่ารัฐบาลลาวนั้นจะสามารถบริหารประเทศตามแนวทางที่ควรจะเป็นได้ดีค่ะ
เรื่องต่อมาก็คือสปป.ลาวขาดแคลนเงินตราต่างประเทศไหมคำตอบก็คือไม่นะครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึงการค้าระหว่างประเทศของสปป.ลาวเนี่ยสปป.ลาวส่งออกสินค้าที่สำคัญที่สุดคือพลังงาน นะครับโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าซึ่งปกติเวลาซื้อขายพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ทำการซื้อขายไว้เป็นระยะยาว5ปี10ปี20ปีนะครับเพราะฉะนั้นเงินไหลเข้าเนี่ยเป็นไหลเข้าโดยตลอดอยู่แล้วนะที่ผิดพลาดเพราะพรรคการเมืองว่าเท่าที่ดูเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเองนะครับหรือที่เราเรียกว่าพรรคประชาชนปฏิวัติเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดำเนินนโยบายต่างๆไปได้อย่างปกตินะครับแล้วก็นโยบายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในระยะยาวก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ดีนะครับไม่ได้มีอะไรที่สะดุดนะครับไม่เหมือนอย่าง
อีกกรณีหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมากคือเรื่องของกับดักหนี้นะคะ ที่ลาวเนี่ยไปกู้เงินจากจีนมาสร้างทั้งโรงไฟฟ้า แล้วก็เส้นทางรถไฟที่เชื่อมจีนกับลาวค่ะ ซึ่งมูลค่าหนี้นะคะรวมกันมากถึง 13,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่า 2 ใน 3 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศค่ะ แต่ประเด็นนี้อาจารย์ปิติก็มองว่าไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเช่นกัน เนื่องจากว่าโครงการดังกล่าวนั้นเป็นการร่วมทุนระหว่างลาวกับจีน ดังนั้นทั้งสองประเทศก็ต้องแบกรับภาระร่วมกันอยู่แล้วค่ะ
ครับเรื่องของกับดักหนี้เนี่ยครับเราต้องเข้าใจโครงสร้างของกิจการที่เกิดขึ้นก่อนนะครับหลายๆคนก็จะไปห่วงกังวลเรื่องของบริษัทรถไฟลาวจีนใช่ไหมครับว่าโอ๊ยลาวไปกู้เงินมาแล้วถ้าเกิดรถไฟมันเดินไม่ได้อย่างปกติไม่มีผู้โดยสารหรือว่าไม่สามารถเชื่อมเส้นทางเข้ามาในประเทศไทยได้เนี่ยอย่างนี้ก็ขาดทุนสิโครงการรถไฟฟ้าลาวจีนเนี่ยมันเป็นโครงการร่วมลงทุน มันเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลลาวโดยให้บริษัทที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่า Special Purpose Vehicle อันนี้บริษัทรถไฟลาวจีนเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจร่วมกันนะครับโดยฝ่ายจีนถือหุ้น 70% ฝ่ายลาวถือหุ้น 30% เพราะฉะนั้นถ้ากิจการนี้มันขาดทุน สมมุติขาดทุน100 บาท คนที่ต้องรับภาระ ใช้หนี้ที่100 บาทขาดทุนเนี่ยก็บริษัทของรัฐบาลจีนก็รับไป70 บาท บริษัทของรัฐบาลลาวก็รับไป30 บาทนะครับก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่สามารถบริหารจัดการได้นะครับเพราะว่า
ค่ะและล่าสุดก็มีรายงานข่าวนะคะว่ารัฐบาลลาวกำลังพิจารณาสั่งซื้อน้ำมันราคาย่อมเยาจากรัสเซียค่ะ เพื่อลดต้นทุนการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ คุณพรวดีคุณจีรชาตา